ครับเพื่อนๆครับวันนี้ มีโอกาสได้มาตรวจงาน ที่คุยประดูแล้วก็ ถือโอกาสนี้เลยมาดูข้าวของแปลงนาพี่เก๋ ที่ อยู่ในระยะ มันเกือบจะ50วันแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ส่งข้าวก็ ต้นกลมหมดแล้วเท่าที่ผมเห็นนะ เนี่ย มันก็จะมีตรงนี้ จะ ทรงนี้ อารมณ์ของเจ้าของนาก็น่าจะงุดงิดพอสมควรครับเพราะว่ามันไม่พุ่งมันไม่สูง แต่ก็ ไม่ใช่ปัญหาครับ ทรงข้าวตอนนี้ก็คือต้นกลมละ ต้นกลมก็ เดี๋ยวจะให้ทางพี่เก๋เอา 2100 ใส เพื่อที่จะ รับท้องเลยครับทรงข้าวที่เห็นเนี่ย ก็เริ่มเป็นท้องอ่อนแล้วครับเพื่อนๆเริ่มกำลังจะตั้งท้องแล้วล่ะนี่คือ ทรงข้าวที่อยู่ในระยะ 4.1 ครับเพื่อนๆเนี่ย 4.1 มันเป็นแบบไหน เดี๋ยว ลองมาดูกันเพื่อนๆ จะถอนให้ดู แป๊บนึงนะ อันนี้เจ้าของไม่รู้นะครับ นี่แอบเจ้าของมา นี่ครับเพื่อนๆ 4.1 มันจะเป็นประมาณนี้นี่ ทรงต้นข้าวมันจะเป็นประมาณนี้ แล้วข้างในมันจะกลมแล้วครับเพื่อนๆนี่ กลมแล้วมันจะขึ้น เป็นป้องเล็กๆละ เดี๋ยวจะให้ดูนะเนี่ยคือข้าวกำลังจะเริ่มสร้าง หลวงอ่อนแล้วครับ ระยะนี้นะ เนี่ยต้องใส่ปุ๋ยได้ละ ใครหลายๆคนที่บอกว่าตรงนั้นตอนนั้นตอนนี้ใส่ปุ๋ยได้ยังอะครับ ก็เนี่ยดังภาพที่ผมจะ ไอ้นี้ให้ดูครับเพื่อนๆนี่ นี่คือระยะที่มันกำลังเริ่มที่จะ เริ่มจะเป็นท้องอ่อนแล้วครับนี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวนะแป๊บนึง ยากนิดนึงครับพอดีมือไปจับ น้ำมันมามันลื่น เนี่ยมันจะขึ้น เนี่ยครับเพื่อนๆสังเกตดูนะนี่ มันจะขึ้นเป็น ผมไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะเนี่ยมันจะขึ้นเป็นป้องอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยข้างในเนี่ยเริ่มเป็นรวงอ่อนแล้วครับเริ่มสร้างฐานรวงอ่อนละของคอรวงอ่อนแล้วครับเพื่อนๆนี่แหละระยะนี้แหละครับคือ 4.1 ที่จะต้องใส่ปุ๋ย นะ อันนี้เดี๋ยวหลังจากที่ผม จบคลิปนี้ก็จะ ให้ทางพี่เก๋เขาเอาปุ๋ย 2100 มาใส่คือปุ๋ยแอมโมเนียมนะ ตรงนี้จากทรงนี้นะ ก็จะให้เขาใส่ที่ 25 กิโลกรัมต่อไร่ครับ ทำไมถึงให้ใส่ 25 กิโลกรัมต่อไร่ คือเราจะไม่ใส่ไอ้ตอนกระทุงรวงตอนที่เราเคยใช้สูตรเดิมๆนะเพื่อนๆนะต้องที่เข้าระยะรวงโผเพนะเราจะไม่ให้ทำแบบนั้นแล้วเพราะเหตุผลนี้เราจึง ให้เขาใส่ 25 กิโลกรัมต่อไร่ไปเลยก็คือรวบยอดไปจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตเลยครับเพื่อนๆก็จะยาวเลยอารมณ์ในของคนที่เห็นข้าวเนี่ยก็จะรู้สึกงุนงิดพอสมควรแหละแต่สภาพข้าวแบบนี้แหละครับเป็นสภาพข้าวที่ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้โทรม ปัญหาเรื่องหนอนมีไหม มีนะเพื่อนๆนะแต่เท่าที่มาสำรวจนะก็พบโดยทั่วไป ครับที่ถูกหนอนกอทำลายนะ แต่จากภาพรวมแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองอ่ะ ก็ไม่ใช่ปัญหา นะตรงนี้นะเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาเลย ก็จะพา เพื่อนๆลองเดินสำรวจดูไปกับผม จนตลอดปลายนาน่ะว่าภาพรวมของข้าวทั้งหมดของเขาอ่ะมันมีจุดไหนที่เป็นจุดที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนดูนะครับ ก็นี่ก็ตามสูตรที่ผมถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้มาทำด้วยแต่มันก็เท่ากับผมกำกับอยู่ตลอดนะครับเพื่อนๆผมก็พยายามให้คุมสารอาหารพยายามให้เติมสารอาหาร พยายามให้คุมเรื่องหนอนเรื่องแมลง ส่งข้าวมันก็ออกมาเป็นรวมๆประมาณนี้ตอนนี้ยังดูไม่ค่อยถูกใจแล้วครับเดี๋ยวหลังจาก ที่ผมให้เขาใส่ตัว2100 25 โลต่อไร่ครั้งนี้แหละเพื่อนๆทรงข้าวมันจะเปลี่ยนไปครับมันจะเปลี่ยนไปอีกแบบนึงเลยแล้วก็ทรงทองทรงรวงมันก็จะยืดมันก็จะคืออารมณ์ของเจ้าของนาก็จะเปลี่ยนไปครับตอนนี้ก็คือค่อนข้างงุดหงิดพอสมควรแหละกับภาพข่าวที่เห็นนะ ก็จะประมาณนั้นแล้วก็เรื่องน้ำนี่ก็พอดีครับเพื่อนๆพอดีกับจังหวะเวลาที่ผมจะให้เขาใส่ปุ๋ยพอดีก็ไม่ต้องเติมน้ำแต่ผมไม่แน่ใจว่าข้างบนนู่นน่ะมันจะมีน้ำหรือเปล่านั่นน่ะข้างบนนู่นน่ะนะเดี๋ยวไปดูกันปริมาณน้ำนี่ก็ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยเกินไปก็ถือว่าปกติแล้วทรงข้าวนี่ก็ถือว่าปกติไม่มีอะไรที่เป็นจุดที่น่าเป็นห่วงตรงนี้น่าจะสูงหน่อยก็น่าจะผลมาจากเรื่องของน้ำที่มันเก็บไม่อยู่แล้วก็ช่วงที่ฝนตกชุกตลอดหน้าดินถูกชะล้างทำให้แท็กมันถูกล้างก็ทำให้ยาคุมที่ฉีดอ่ะมันลดประสิทธิภาพ ตัวเองลงในตัวก็เลยทำให้โซนบนตรงนี้ค่อนข้างจะมีหญ้าอยู่พอสมควรคันนามันเดินยากพอสมควรแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปดูตรงนู้นด้วยตรงกระท่อมไปดูตรงบิ้งสุดบิ้งลึกเขาอีกบิ้งนึงเดี๋ยวมาแล้วมาไม่ถึงเดี๋ยวก็มีคำถามตามมาหาผมอีกอะก็ลองตามผมมาดูเรื่อยๆเพื่อนๆว่าภาพรวมของข้าวที่ใช้หลักและวิธีการในแบบของผม จัดการอ่ะมัน ส่งข้าวมันมาแบบไหนแล้วแบบไหนที่ว่าดีแล้วแบบไหนที่ว่าไม่ดีครับตอนนี้ก็รอข้าวก็รอสารอาหารแค่นั้นเองถ้าได้สารอาหารเติมให้เขาช่วงนี้มันก็จะพุ่งไปอีกหนึ่งเท่าตัวเลยครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวก็จะเห็นทองละช่วงท้ายวิ่งลึกก็ดีนะเพื่อนๆนะเท่าที่เห็นนะนู่นนะฝักห่างไปนู่นนะก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะดูทรงรวมๆนะตอนนี้ก็ถือว่าทุกอย่างมาดีครับไม่มีอะไรที่เป็นจุดน่าเป็นห่วงเลยตอนนี้ผมก็ได้เดินมาถึงตรงท้ายละตรงนี้นะโอเคเลยก็ตามสูตรถ้าทรงข้าวของเพื่อนๆเป็นในระยะที่ผมให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้นะที่ต้นคลิปนะเนี่ยระยะเนี่ยถ้าจะใส่ปุ๋ยแบบ2รอบนะแล้วไปกดโพแทสเซียมกดกลูโคสกดอะมิโนช่วงท้ายอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยแบบ3รอบนะก็ใช้หลักการแบบที่ผมพาเพื่อนๆดูตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงท้ายคลิปนี้เลยเพื่อนๆก็คือใส่2100 25 โลเนี่ยตามภาพนี้เลยเนี่ยตามทรงเนี่ยนะใส่ได้เลยครับเนี่ยระยะเนี่ยไม่ต้องรอให้เกิดทองละเพราะถ้ารอให้เกิดทองอ่ะมันก็เท่ากับว่าเราก็ต้องไปเติมสารอาหารอีกรอบนึงมันก็เท่ากับเราต้องจ่ายหลายเด้งหลายต่อเพื่อนๆแล้วอีกอย่างนึงอ่ะความพอดีความสมส่วนของสารอาหารมันก็จะไม่แมทกับเวลาที่ข้าวต้องการด้วยตอนนี้เนี่ยทรงข้าวเนี่ย เขาต้องการไนโตรเจนสูงพอสมควร นะระยะเนี่ย ก็เดี๋ยวจะให้ทางพี่เก๋เนี่ย ไปเอา2100ปุ๋ยแอมโมเนียมอ่ะหรือชาวบ้านเขาเรียกปุ๋ยน้ำตาลใช่ไหมล่ะ นั่นแหละเดี๋ยวมากระแทกอีกทีนี่ก็ ส่งข้าวมันก็จะเปลี่ยนแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะดูดีนะก็ตามนั้นแล้วก็คอยรักษาระยะนี้ต้นข้าวมันจะเริ่มค่อนข้างจะหวานแล้วล่ะเราก็คอยหมั่นตรวจเรื่องผีเสื้อหน่อยก็แล้วกันเนี่ยนะระยะนี้นะคอยหมั่นตรวจเรื่องผีเสื้อผีเสื้อหนอนกอผีเสื้อหนอนชอนใบที่เป็นสีขาวสีน้ำตาลอ่ะถ้าเพื่อนๆคุมพวกนี้ได้เนี่ยโดยที่ไม่ทิ้งนะไม่หางนะระยะเนี้ยเผลอไม่ได้นะเพื่อนๆนะระยะนี้พอใบข้าวมันเริ่มหวานต้นข้าวมันเริ่มหวานละข้าวมันเริ่มสะสมน้ำตาลสูงคอยหมั่นดูหมั่นตรวจนาไม่จำเป็นต้องฉีดสารบ่อยแต่ขยันตรวจนาแบบนี้ก็ทำให้เราประหยัดต้นทุนไปได้หลายอย่างเลยนะหลายได้เยอะเลยแหละ ก็ตามภาพแหละอย่างที่ผมบอกแหละแล้วก็ปริมาณน้ำเนี่ย ไม่มากไม่น้อย ก็ถือว่าใส่ปุ๋ยได้แหละภาพนี้นะใส่ปุ๋ยได้เลยเนี่ยตามนี้แหละเอาวันนี้ก็ถือว่าผมมาอัปเดตทรงข้าวในแปลงนาบ้านคุยประดูของพี่เก๋ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าทรงข้าวเขาเป็นแบบนี้และเป็นแบบนี้ไม่ได้ทำด้วยตัวเองลำพังแบบสเปะสปะคือผมก็คอยกำกับเขาตลอดเวลาจริงๆถ้าแป้งของผมอ่ะถ้าน้ำมันไม่ท่วมก็รุ่นเดียวกันนะเพื่อนๆแต่ โชคไม่ดีไม่มีเหลือ ปีนี้นักจริงๆแต่ของเขายังดี ที่เขายังไม่เจอก็วิกฤตน้ำแต่ไอ้หนอนกอที่มันเป็นอยู่อะถามว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมมันเป็นเรื่องปกติเพื่อนๆอย่าไปซีเรียสมันมากก็ต้องให้มันเป็นบ้างเราไม่ได้กางมุ้งให้นา ขอแค่ว่าอย่าให้วงไอ้ที่มันเกิดเนี่ยที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยน้อยๆแบบเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยเป็นหลุมๆอ่ะอย่าให้มันลามแค่นั้นเองเดี๋ยวความคืบหน้าต่อไปถ้าเกิดผมมีเวลาแวะ ผ่านมาทางบ้านคุยประดูเนี่ยผมก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งว่าหลังจากที่ผมให้เขาใส่2100แล้วเนี่ยทรงข้าวมันเปลี่ยนไปยังไงจากเดิมที่วันนี้เวลานี้มันเป็นแบบนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ